รับประกันบ่นี่
รับประกันครับ เอาเลย เอาเลยลูกพี่เอ้ย
นี่ถึงไอ้หลัง ดกอยู่นี่
ขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้ ขึ้นมา เสียว เสียว กูเสียว
ขึ้น บ่เสียว บ่เสียว อ่ะ เอานี่ละ
สวัสดีครับ ช่องเกษตรเพียงพอ สส. เจ็ก มื้อนี้กะสิมาซื้อในผักหวานเมือเพาะ และกะสิสอนวิธีการเพาะแบบง่ายๆ รวดเร็ว ประมาณ 5 นาทีสำเร็จครับ กะโลหนึ่งกะ 300 บาท สิเมือซื้อเมือเพาะ สิสอนวิธีการเพาะนำครับ นี่ครับ แม่พันธุ์ของเรา สุกแล้ว เหลืองอำลำ ประมาณจัก 10 โลได้อยู่ครับต้นนี้ ผักหวานเฮา ถ้าผู้ใดสนใจกะติดต่อทางใต้คลิปไว้ด้วยครับ สิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ ผู้ใดสนใจสิเอามาเพาะ แล้วกะผมกะสิพาพี่น้องเพาะแบบง่ายๆ พร้อมครับ งามๆ เพาะซะก่อนครับ กกนี่ กกนี่ใบคือของเฮาเลย ใบน้อย สีทองเลยกกนี่เนี่ย ครับ ผักหวานกกนี่กะเป็นผักหวานป่าพันธุ์สีทอง ยอดสิออกเหลืองๆ งามๆ เลยครับ กกนี่ คักขนาดเลยครับ เรียบร้อย ครับ ต้นนี้ก็อยู่ได้ประมาณสัก 5 โลน่าจะได้ครับ 5 ถึง 10 โลก็น่าจะได้ ถ้าหาก FC คนไหนต้องการสั่งจะเอาไปเพาะพันธุ์ปลูกไว้กินเองหรือยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ อยู่จากสวนก็โลละ 300 ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าค่าส่งจะราคาเท่าไหร่ แต่จากสวน 300 บาทแล้วนะครับ เราไปดูอีกครับ ไปดูอีก มีเยอะแยะครับ ส่วนนี้ก็ถ้าผมมองดูแล้วสัก 50 ถึง 100 โลน่าจะได้นะครับ สวนผักหวานภูอายของเรา ตำบลอุ่มเม่า อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ครับ เบอร์โทรผมจะลงไว้ให้นะครับ
เอา
นะครับ ต้นนี้เราไม่ได้เก็บนะครับ มันก็จะเป็นเหี่ยวๆ เป็นอีกสีหนึ่ง ในเมื่อเราไม่ได้เก็บ มันก็จะร่วงลงมา เป็นลูก แล้วก็แห้ง เวลาฝนตกมันก็จะเกิดเองนะครับ เนี่ย เกิดในต้นใต้ต้นเนี่ย เกิดเอง ขยายพันธุ์โดยธรรมชาติ พอต้นใหญ่ๆแล้วก็เก็บขายได้อีกนะครับเนี่ย เก็บยอดขายได้อีกครับ นี่ครับ นะครับ แล้วก็กว่าจะได้อีก กว่าจะได้ลูกดกขนาดนี้ อายุ10 ปีขึ้นไปนะครับ ลูกจะได้ขนาดนี้ จะดกขนาดนี้ แล้วก็สามารถเอาไปเพาะพันธุ์ได้ อยากจะให้ต้นอายุ10 ปีขึ้นไปนะครับ ประสิทธิภาพจะได้เต็มร้อยนะครับ
เงียบ
วิดีโอ วิดีโอ วิดีโอ
ครับสำหรับในผักหวานของเราก็ได้แห้งลงแล้วนะครับ ผมตากมาได้ครึ่งวัน แล้วผมจะมาเพาะนะครับ โดยเฉพาะใส่ ถังนี้ครับ มาดูกันเลยครับ เอา อย่างนี้เลยก็แล้วกัน <laughs> โอ้ไก่พาย นี่นะครับ ผมเพาะใส่นี้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาสแลม คลุมไว้ อีกสัก14-15 วันค่อยมาดูนะครับ